ก็สิได้หน้าตาแบบนี้เด้อจ้า เสร็จแล้วเด้อค่ะ พร้อมจะขึ้นเขียงแล้วเด้อค่ะ พร้อมสิเสิร์ฟแล้ว หอมเลยนะคะ เนี่ย แซ่บๆ เบิ่งนะคะเด้อ โชว์นะคะ โชว์ส้งติงนะคะ แซ่บๆเด้อค่ะบัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องวิกกี้อีสานพาแซ่บเด้อจ้า สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงเขียวหวานเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดน้อยๆกินผู้เดียวจักสองคาบนี่เด้อค่ะเด้อ กะทิกระป๋องหนึ่งเด้อค่ะ แบ่งเป็นหัวกะทิเด้อค่ะเด้อ ก็สิมาผัดเนาะค่ะเนาะ ผัดพริกแกงนี่เอาผสมเด้อค่ะ คันอยากได้สองสีก็ใส่ผสมไปเลย สีเขียวสีแดง กระเด็นกระดอนแล้วพี่น้อง ตั้งไฟอ่อนๆไปเด้อค่ะเด้อ ผัดพริกแกงก่อน เติมหัวกะทิเด้อค่ะ เติมไปอีกนิดนึง ถ้าว่านางได้ที่แล้วก็เอาไก่ลงเลยค่ะ ให้เข้ากัน ใส่หางกะทิลงไป อันนี้ใส่ตีนลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ตุ๋นใส่กันให้มันเปื่อยๆเนาะค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ใส่พอประมาณนะคะ เพราะว่าในพริกแกงนี่เขาเจ้าสิใส่เกลือมาแล้วนะจ๊ะเด้อ เขาปรุงรสมาแล้ว อาจจะมีรสนัวๆเนี่ย ผงนัวนะคะ ตามชอบ รสดีนิดนึงนะคะ ก็น้ำตาลนะคะ ก็เอาเด้อจ้ะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่ตามชอบเลยเด้อค่ะเด้อ แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ใส่มะเขือลงไปนะคะ รอให้มะเขือสุกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ใส่พริกขี้หนูเพิ่มลงไปแล้วจ้ะ เพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีก ย่านเผ็ดบ่พอนะจ๊ะ ไปต่อเลยจ้ะ จวดๆ ว่าสิปรุงนะคะเด้อ โหระพาโรยนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ บาดนี้พร้อมเสิร์ฟ ฮ้อนๆ ส้มตีงนะคะ เรียบร้อยนะคะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ว้าว เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ เบิ่ง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเด้อจ้า มาเด้อ บาดนี้บาด เรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า พ้อกันกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบเด้อจ้า มื้อนี้สิมานำเสนอเมนู แกงเขียวหวานไก่เด้อค่ะ แกงเขียวหวานตีนไก่นะคะ ใส่บักเขือเปราะแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้าบัดนี้ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวเด้อค่ะ หั่นแกม แล้วก็ใบแมงลักเด้อค่ะ ใบผักอีตู่บ้านเฮานี่ล่ะ งามๆเด้อค่ะนี่เด้อ เขียวชอุ่ม มาจ้ะ เรียกอาวุธแล้วเด้อบาดนี้ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อค่ะเด้อ กินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ เข้มข้นเนาะค่ะ รสชาติ หลังจากเลิกการเลิกงานเนาะค่ะ เข้าบ้านมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เป็นแม่ศรีเรือนเนาะค่ะเด้อ ไว้เฮ็ดน้อยๆกินจักสองคาบเด้อค่ะมื้อนี้ ยาตีนไก่ บ่มีเลือดกับบักแข้งเนาะค่ะเนาะ ใส่แซ่บคัก มาค่ะ คำใหญ่ๆ เอาห้วยใส่นำกันพี่น้อง แซ่บแล้วค่ะ แซ่บๆ กินคือน้ำยาข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ ปานน้ำยากะทิบ้านเฮาเนาะค่ะ โอ้ รสชาติจัดจ้านเด้อค่ะเด้อ สุดยอด มาจ้ะ กินผักปานหนอนนะคะ กินกะทิจั่งซี้บ่ต้องย้านอ้วนเด้อค่ะ 1 เม็ดก่อนอาหารเนาะค่ะเนาะ มื้อละเม็ดก่อนอาหารเท่านั้น ที่วิกกี้กินอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ก็คือว่ามันสิเฮ็ดให้เผาผลาญไขมันเนาะค่ะเด้อ อาจจะบ่ค่อยหิวหลายปานใด ปกติกินหลายกว่านี้เด้อจ้ะ ปกติเฮ็ดงานอยู่นี่อยากกินแต่ข้าว ผู้ใดเป็นบ่ แซ่บเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้เกาหลีฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกเบิดมื้อพะนะ พยากรณ์ออกมาว่า เอาจ้ะ ตีนไก่ ยั่วๆของเรา สมกับมักกินเผ็ดอยู่ดอกค่ะ หั่นพริกใส่อีก เผ็ดคัก มะเขือกรอบๆนะคะเนาะ ซื้อมาแต่วัดเด้อค่ะ มะเขือบักผักนี่เนาะ ไปวัดไปเฮ็ดบุญพร้อม ไปเฮ็ดบุญนำ ก็ได้ซื้อแนวมากินนำเด้อค่ะ มีแต่พืชผักสวนครัวบ้านเฮาทั้งนั้น จะมะเขือ จะหมากถั่ว ผักอีตู่ โหระพาแล้วค่ะ ข้าวโพด แซ่บคัก เครื่องพริกแกงพวกตีนไก่หรือพวกไก่จั่งซี้ เฮาสั่งมาจากร้านไทยนะคะ ให้เขาเจ้ามาส่งที่บ้านเลยก็ได้ คันเฮาอยากเลือกเอง เฮาก็ออกไปซื้อก็ได้เด้อค่ะ ประมาณ 3 กิโลค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ เขตซูวอนนะคะเด้อ เผ็ดคักค่ะ แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากลดน้ำหนักเด้อจ้ะ โตหนัก อยากโตเบาเด้อจ้ะ ติดต่อที่ไลน์ข้างล่างเด้อค่ะเด้อ บ่แพงเด้อค่ะ ราคากินมื้อละเม็ดแค่นั้น เห็นผลอีหลีเด้อค่ะ เดือนหนึ่งนี่ 3-4 กิโลได้เลยเด้อค่ะนะ ตอนนี้เขาเจ้าลดได้ 7 กิโล 8 กิโลก็มีเด้อค่ะ เขาเจ้ากิน 2 เดือนนะคะเด้อ แล้วเราต้องขยันออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะ ก็สิดีเพื่อสุขภาพเจ้าของนี่ล่ะ เส้นข้าวปุ้นก็เส้นข้าวปุ้นต้มเอาเด้อค่ะ มันเลยบ่ได้ยาวปานใด มันมานำห่อ มันเป็นเส้นแห้ง มันละหักนะจ๊ะ แล้วแต่แม่ค้าเพิ่นสิเลือกให้เนาะ บ่ได้ไปเลือกเองแหม ฝนตกแต่ว่าฮ้อนเด้อค่ะ ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก ฮ้อนเอาพี่น้อง แซ่บอีหลี ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ท่านผู้ชมให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้เด้อจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้วิกกี้อีสานพาแซ่บนำเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็สิได้มีคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อจ้า ถ้าชอบฝากกดไลค์ ฝากซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ